แรงกว่าสีรถ ก็ต้องเป็นโปรโมชั่นแล้วจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนัสึโมโนกาตริมาอีกแล้วเด้อวันนี้เอาเป็น Chevrolet All New นะ ปี สองพันสิบเก้า สีแดงแรงฤทธิ์ แอล ที ตัวท็อปมาให้ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท โอ้โห รถไป สิบเก้า สามแสนบ้าไปแล้วฟังผิดหรือเปล่า ฟังไม่ผิดนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นออกรถใช้เงินดาวน์เพียงแค่ศูนย์บาท และที่สำคัญกว่านั้นอีก หก เดือนแรกนะคะ เอาไปผ่อนแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นแน่ ตั้งหลักตั้งตัวไปก่อนนะคะ ไม่ต้องไปผ่อนราคาเต็ม เอาไปขับสนุกสนุก สนุกพอแล้วค่อยมาผ่อนราคาเต็มอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย บาทจ้า มาดูรถเลยมา คันนี้เป็นสีแดงแรงฤทธิ์ไฟหน้าใสๆนะคะ มาพร้อมกับฝนเด้อแล้วก็ล้อแม็กนะคะ แม็กเวล แนะนำไม่ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าอยากเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนให้นะคะ อ่ะ เลขไมล์สี่หมื่นไมล์น้อยมากๆ ข้างในคือแบบ โอ้ไม่มากเลยอะ มีหน้าจอ เจ็ด นิ้ว เกียร์ หก สปีด เบาะผ้าสีดำตัดกับสีเทารอบคัน โอ้โหลูลามาหอนเหมือนได้รถใหม่ไปใช้เลยนะคะพี่ อุ้ยบล็อกแม่แรงไม่มียางอะไหล่ไม่มีรถใส่ให้ เฮ้ยแต่ยางอะไหล่มีนะคะ ได้รถไปแล้วก็ขับขี่ให้ปลอดภัย เดี๋ยวไม่งั้นจะได้รถวอๆเหมือนเมื่อกี้นะคะ อ่ะ ตัวรถเดิมนะคะ มีกันชนท้ายแล้วก็ liner เจ้าของ liner คนเก่าเขาตัดตรงนี้มานะ แต่ว่าเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานว่าและ liner ไม่ใช่ไม่ใช่ของเชฟ แต่ว่าคันนี้ท่อซิ่งหนึ่งใบนะคะ อยากฟังไหมอ่ะ ถ้าไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟัง <laughs> เอา <laughs> ล็อกเด็กเมื่อกี้ อ่ะ ฝั่งนู้นไม่ต้องดู <laughs> ฝั่งนู้นไม่ต้องดูหรอก อยากดูก็ทักมานะคะ เดี๋ยวส่งรูปให้ดู อ่ะ ห้องเครื่องนะคะคาหน้าเดิมๆเม็ดอาร์คมชัดเจน สติกเกอร์มอก็อยู่ <laughs> อย่างว่า อ่ะ สิทธิพิเศษจัดให้เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันน้ำมันเครื่องกรองเครื่องของเหลวฟรีทุกรายการนะคะ สนใจเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดอยู่ด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมโทรได้ add ไลน์ได้ ต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านรับรถแน่นอน